สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องของอ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอ้อจะพามารีวิว อ้อสั่งต้นไม้นะคะ เป็นบอนค่ะทุกคนจากร้าน ฝาง KS ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศบอนสีกุหลาบนะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงไปแกะกล่องกันเลยค่ะว่าเขาจะแพ็คมาดีแค่ไหนนะคะ ทุกคนเชิญรับชมกันเลยค่ะ นี่นะคะเขาก็เขียนมาชัดเจนเลยใช่ไหมว่าต้นไม้ห้ามโยนนี่นะคะ ทั้ง4ฝั่งเลย เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ จริงๆอ้อซื้อต้นไม้ออนไลน์มาหลายที่แล้วนะคะทุกคน ถึงที่นี่ก็ถือว่าราคาน้องเขาราคาดีนะคะ โอเคเขาห่อดีแหละ แต่ตอนนี้คือ นี่ค่ะต้นที่หนึ่ง นี่ต้นที่สอง อันนี้นิวเวฟนะ นี่คือของแถมจ้า เป็นปุ๋ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นออสโมโคหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ด้านในห่อมาอย่างดีนะคะทุกคน อันนี้ใบน้องเสียหายนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งน้องที่เป็นเจ้าของคลิปนะว่าน้องที่เป็นเจ้าของร้าน นี่นะคะ ส่วนตัวกล่อง เป็นกล่อง น่าจะเป็นกล่องแพ็คต้นไม้นะคะ นี่ ดีมากๆเลยนะคะ แต่เสียดายตัวใบนี้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ลองทักน้องเขาไป 4 ต้นนี้ ราคาดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากร้านน้องเขาด้วยนะคะ จะเป็น PHANGKS นะคะ ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศบอนสีกุหลาบค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวต้นไม้เพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะทุกคนก็คือต้นไม้4ต้นที่เราสั่งมานะคะ เป็นบอนนะคะ แล้วก็มีของแถมมาด้วยก็คือเป็นปุ๋ยนะคะ ส่วนตัวชอบ นิวเวฟ นะคะ นิวเวฟ สวย แต่ว่าอาจจะ ได้รับผลกระทบจากขนส่งนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะแจ้งที่ร้านไปนะคะ โดยส่วนรวมแล้วก็คือ ต้นไม้เหมาะสมกับราคานะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ อ้อจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะทุกคนว่าคนขายคือใครนะคะ เวลาเขาไลฟ์นะคะ จะได้เข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ